เอาละครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้ววันนี้แอดแบงค์มาสรุป patch ก่อนเปิดซีซั่นของ Ran Ready ให้ฟังนะครับ Ran Ready เนี่ยจะเปิดซีซั่นที่สี่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้นะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับก็คือวันนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวก็รอจัดกันได้เลยนะครับใครจะมาเพิ่มมาทำกิลเพิ่มทำกิลครบยี่สิบคนสามารถเลือกชุดกิลได้นะครับรายละเอียดด้านล่างเพจเลยนะครับของ Ran Ready เนาะวันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบใหม่ที่ G เอาเข้ามาก่อนเปิดซีซั่นนะครับอันแรกเลยคือ codex ทุกคน codex ซ้ายมือนะครับระบบ codex ตรงนี้เป็นระบบสะสมวัตถุดิบต่างๆนะครับอย่างเช่นนะครับดูได้เลยว่ามันเพิ่มอะไรได้บ้างใช่ไหมมันจะเพิ่มหลักๆเลยมันก็จะเพิ่มความแรงเพิ่มแม่นนะครับ hit rate คือแม่นป้องกันเพิ่มหลบแล้วก็เพิ่มพลังงานมันจะมีห้า rate นะครับมีห้า rate ห้าเลเวลเราสามารถเอาแร่มาฝังได้เนี่ยเห็นไหมเอาแร่มาฝังอย่างเงี้ยถ้าเรามีนะถ้าเรามีแล้วกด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 ไปนะครับมันก็จะเพิ่มความแรงสามนะครับสามคูณห้าเอ่อหนึ่งคูณห้าอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ดูได้นะครับระบบนี้เอ่อก็ถือว่าเป็นระบบบริหารทรัพยากรได้ค่อนข้างดีเพราะว่าแร่ยังไงมันก็เฟ้ออยู่แล้วก็ฝังๆไปนะครับก็ได้เหมือนกันเนาะ ต่อมาเลยก็คือระบบ เอฟ เก้า นะครับระบบ เอฟ เก้า เนี่ยผมว่าหลายคนต้องชอบแน่ๆนะครับแล้วก็อยากให้ จี เอ็ม หลายหลายคนทำด้วยนะครับเพราะว่าไอตัวระบบซ่อนเอฟเฟกต์นะครับในเซิร์ฟนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะปิดตรงไหนเห็นไหมความละเอียดมันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเราเลือกปิดได้เลยอ่ะบางคนอยากโชว์หมวกบางคนอยากโชว์หลังบางคนอยากโชว์เสื้อบางคนอยากโชว์รองเท้าบางคนอยากโชว์อาวุธโชว์ต่างแขนจะโชว์มวยอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเซิร์ฟเรามี option ให้เลือกเยอะมากนะครับกดติ๊กนะครับแล้วก็กดเอ่ออย่างเงี้ยสมมติถ้าเราอยากโชว์ใช่ไหมนี่แล้วก็กดเปิดนะครับอ่ะอยากโชว์แค่เนี้ย อ่าบางคนคอมไม่ไหวบางคนคอมไม่ได้ดีมากนะครับก็อยากจะโชว์เท่าที่เราอยากจะโชว์ไหวบางคนคอมแรงโชว์ได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับตัว Ran Ready นะเซิร์ฟ Ran Ready ของเราสามารถเปิดเอฟเฟกต์สุดได้นะครับเปิดเอฟเฟกต์สุดทุกอย่างเลยนะเปิดเอฟเฟกต์ skill เปิดเอฟเฟกต์ชุดสามารถเล่นได้ในไฟฟ้าโอกาสหลุดน้อยมากมากกว่าโอกาสแบบหลุดน้อยมากน้อยแบบ ผมว่าแบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะมึงไม่หลุดนะครับเออไม่หลุดนะครับถ้าหลุดมันก็ไปด่า จี เอ็ม เออแต่ผมลอง test มานะไม่หลุดหนึ่งชั่วโมงเต็มไม่หลุดไฟฟ้านะครับก็นี่ก็จะเป็นระบบที่ผมแนะนำนะก็มันเท่ดีนะครับบางคนก็เหมือนผมอ่ะเป็นเป็นคนไม่ได้ชอบของแฟชั่นมากขนาดนั้นเป็นคนชอบอะไรที่มันเดิมๆพวกชุดร้อยเก้าสิบห้าเดิมๆที่มันบวกเก้าแล้วอะไรเงี้ยฮะความรสนิยมของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อันนี้ถือว่าเป็น option ที่ดีมากๆนะครับต่อมาเลยนะครับสิ่งที่หลายคนสงสัยว่า แอดแบงค์ซีซั่นสี่อะไรโดน buff อะไรโดน nerf นะครับคือหลายคนบ่น จี เอ็ม เยอะอะ buff ดาบก็หมัดก็บ่น buff หมัดธนูก็บ่น buff ธนูพระก็บ่นเพราะฉะนั้นแล้ว G buff ทุกอาชีพไม่ว่าจะเพิ่มระยะของ skill ก็ดีนะครับจะเพิ่มเอ่อจะเปลี่ยนแอนิเมชันก็ดีนะครับหมัดเนี่ยจะเป็นอาชีพที่มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆในซีซั่นนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ทุกคนสังเกตนะครับ skill แรกของผมเนี่ยจะเป็น skill หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหมัดพาวทุกคนรู้อยู่แล้วในประเทศไทยเลยนะครับถ้าเป็น Ran Classic ทุกเซิร์ฟเลย skill หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่า skill มันช้ามากแต่เซิร์ฟ Ran Ready ของเราปรับแล้วนะครับดูให้ดู เห็นไหมที่จริงมันจะเป็นแอนิเมชันหมุนๆอีกแบบหนึ่งใช่ไหมมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ G ก็เลย rework เอาแอนิเมชันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหมัดพาวมาใส่ซะเลยแต่ความแรงระดับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นแล้วแม่งโคตรแรง อันนี้ skill หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะอันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เห็นไหมมันเป็นแอนิเมชันเดียวกันแต่แรงขึ้นหลายเท่านะครับดูดิอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้ สองพันหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นแล้วหมัดพาวเล่นได้แล้วนะครับสำหรับเอ่อใครร้องเนาะหมัดพาวเล่นไม่ได้นะครับหมัดพาวหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดถูกเปลี่ยนแอนิเมชัน skill ด้วยอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆนะครับใน Ran Ready ก็คือหมัด spin นะครับทุกคนจะรู้อยู่แล้วใน Ran Classic หมัด spin เล่นไม่ได้หนึ่ง skill ช้า damage ก็ไม่ได้แรงนะครับแต่เซิร์ฟ Ran Ready คือ rework แอนิเมชันเลยนะครับ rework ทิ้งไปเลยนะครับ rework ยังไงเดี๋ยวไป test ให้ดูครับ skill หมัด spin หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับปรับให้เร็วขึ้นนะครับ นี่ นี่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยห้าสิบเจ็ดที่จริงมันจะเป็นระเบิดเสือใช่ไหมมันทำอย่างแหว่แหว่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะ แล้วก็จะเป็น skill หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเห็นไหม skill หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหมัด spin เปลี่ยนเป็นแอนิเมชันของหนึ่งร้อยเจ็ดหมัดพาวนะครับแอนิเมชันเดียวกันเนาะหลายคนบอกแอนิเมชันเดียวกันจริงเปล่าแอดแบงค์ไอ้เจ้ากูเทียบให้ดู เออคือแบบคนเล่นมันก็ขี้สงสัยอ่ะอืมก็ไม่เป็นไรนะครับเรามีหน้าที่ตอบคำถามให้อยู่แล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้สาระดีๆของแลนออนไลน์แบบนี้ฝากกดติดตามไว้นะครับจะได้ทำอีกนะครับถ้าไม่กดติดตามไม่กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านดำนะกูก็ไม่ทำละกูก็เล่นๆกูดีกว่า เอามาดูแอนิเมชันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดหมัดพาว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหมัด spin เห็นไหมครับแอนิเมชันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหมัด spin สามารถนับได้นะครับมาดูหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหมัด spin นี่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหมัด spin ก็คือท่าต่อยลงพื้นของหมัดเด็กนะครับท่านี้ท่าชินโดริวนะครับไทชิท่านี้นะครับก็คือแอนิเมชันเดียวกันเลยนะครับก็เพื่อนๆก็เข้าไปลอง test ได้เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวก็บอกว่าไม่เหมือนกันอีกต้องทำให้ดูนะ อ่ะอันนี้หมัดเด็กนะ อันนี้หมัด spin เห็นนะเห็นนะ จีเขาทำถึงอยู่นะครับมาดูร้อย สิบเจ็ดกันบ้างนะครับร้อยสิบเจ็ดเป็นท่าอะไรวะ ร้อยสิบเจ็ดเป็นท่าร้อยสี่สิบเจ็ด หมัดพาวอ่านะครับเป็นท่าร้อยสี่สิบเจ็ดหมัดพาวเนาะมันคือท่าเดียวกันเลยแหละจีเอ้ยนะครับผมบอกเลยว่าหมัดหมัดคือแม่งเริ่ม god นะครับอ่าร้อยสี่สิบเจ็ดหมัดพาว อ่าร้อยสิบเจ็ดหมัด spin ไอ้เหี้ยใครบอกหมัดปิ้นไม่โหดนะกูต่อยให้ แม่งอย่าง god มัน god มานานแล้วเว้ยเออ god มากนะครับมาดูท่าร้อยเจ็ดหมัด spin ดีกว่า อ๋ออันนี้จีไม่ได้เปลี่ยนนะครับไหนอันนี้เก้าเจ็ดเปลี่ยนปะ อ๋อเก้าเจ็ดไม่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแต่ละแปดเจ็ดไม่ได้เปลี่ยนก็ประมาณนี้สำหรับตัวหมัดเนาะเดี๋ยวเราไปดูในตัวส่วนของดาบมั่งดีกว่าว่าจีเขาเปลี่ยนอะไรมั่งเนาะ ในตัวส่วนของดาบ spin นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็คือ rework skill เอ่อ animation นะครับของหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเปลี่ยนเป็นท่าฟ้าผ่าก็ก็คือโกงเลยนะครับดาบก็โกงเหมือนกันทุกคนดาบก็ยังโกงอยู่นะแต่ผมมองว่าดาบปิ้น patch นี้ค่อนข้างที่จะ ขี้โกงหน่อยไหม skill ค่อนข้างแรงอ่ะเอออย่างอื่นไม่มีอะไรมากนะครับลองมาดู skill ที่ G rework กันนะครับอ่ะ skill ที่เขา re ก็คือ skill ร้อยหกสิบเจ็ดใช่ไหมนี่ดาบปิ้นนะครับเอ่อนี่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 นะครับปกติมันจะหมุนแต่ท่านี้เป็นฟ้าผ่า สรุปแล้วมึงมีฟ้าผ่าสองอัน มึงว่าโกงมั้ล่ะ <laughs> มึงมีฟ้าผ่าสองอันที่ระยะหกสิบอ่ะ ไอ้เชี่ย ดาบปิ้นแม่งอย่าง god spin deck god แน่ patch นี้นะครับเอ้ยเกินจี เกินไป ฟ้าผ่าหนึ่งที ฟ้าผ่าหนึ่งที เวอร์เวอร์เวอร์นะครับเวอร์ไปเวอร์ไป เกินไปแล้ว มาดูในตัวส่วนของนูมากดีกว่านะครับ patch นี้นูโดนปรับค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นนู sprint ที่ทำให้แอนิเมชันมันไวขึ้นนะครับแต่แอนิเมชันเดิมนะแล้วก็ในตัวส่วนของ skill ไกลขึ้นนั่นเองนะครับดูนะถ้า Fire Spirit Arrow ไกลกว่าเดิมเจ็ดสิบมีตัว Illusion Squad ก็แรงกว่าเดิมนะครับไกลกว่าเดิมอีกนะครับตัวถ้าดึงเขียวดึงแดงก็ไกลกว่าเดิมนะครับแล้วก็มันผมมองว่ามันเร็วนะถ้านู sprint เล่นได้นะครับดูไปดูพี่เหวอดิเออเล่นได้นะครับแต่ที่เด่นๆเลยใน patch นี้ก็คือนูพาวนะครับนูพาวเปลี่ยนแอนิเมชันใหม่ เออนะครับค่อนข้างค่อนข้างโกงเลยแหละผมบอกเลย patch นี้ใครบอกนูพาวไม่โกงนะมึงยังไม่เห็นสิ่งนี้นะครับมาดูนะครับ skill แรกที่ จี เอ็ม เขาเปลี่ยนเข้ามานะครับก็คือทำให้มังกรมันยิงไวขึ้นนะครับ ตับนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วมังกร god skill ร้อยหกสิบเจ็ดนูปินนะครับอ่ะมาดู skill ร้อยเอ้ยร้อยหกสิบเจ็ดนูพาวนะครับมาดูร้อยห้าสิบเจ็ดนูพาว มึงยิงมังกรได้สองตัวมันท่าแอนิเมชันเดียวกันร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยหกสิบเจ็ดแอนิเมชันเดียวกันมาดูร้อยสี่สิบเจ็ด เฮ้ยที่จริงมันต้องโดนหลายตัวนะ G เขาปรับแอนิเมชันให้มันโดนหลายตัวทำไมมันยิงไม่โดนหลายตัววะ อ่ะยิงมังกรให้ดูอีกทีนะครับ เห็นไหม แล้วก็ยิงร้อยห้าสิบเจ็ดนูพาวก็เป็น skill เดียวกันแอนิเมชันเดียวกันนะครับปกติแล้วทุกคนรู้นะครับว่า skill ร้อยสี่สิบเจ็ดนูพาว skill ร้อยยี่สิบเจ็ดนูพาวอ่ะมันจะโดนแค่ single target หรือว่าโดนตัวเดียวเนาะแต่เซิร์ฟนี้ G เขาปรับมาให้โดนหลายตัวแถมเพิ่มคีเข้าไปอีก เห็นนะโดนหลายตัวนะครับมันเป็นอะไรที่ work มากมันคีด้วยนะทุกคน อ๋อนี่นะมันคีด้วยนะร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบเจ็ดปรับให้โดนหลายตัวแต่ไม่คีเหรอ นะโดนหลายตัวนะครับก็นูพาวก็มีสีสันมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเออจะยิงได้แค่แต่มังกรเนาะเออก็ใครเล่นนูพาวก็ work นะครับ เนี่ยนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากลองนูเนาะ จบที่อาชีพพระแล้วกันมาจบกันที่อาชีพพระแล้วกันทุกคนนะพระเนี่ยซีซั่นนี้ไม่ได้ปรับอะไรเยอะมากก็ปรับให้ฮิวแรงขึ้นนะครับพระพาวก็ปรับให้ skill ไกลกว่าเดิมนะครับก็อาจจะไวกว่าเดิมด้วยนิดนึงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแต่เดิมทีพระเนี่ยเป็นอาชีพที่เราปรับเยอะไม่ได้นะครับเขาปรับเยอะมากเพราะว่ามันมี skill ลด delay ที่อาชีพอื่นไม่มีนะครับก็อย่างเช่น skill ตัว Magnetic Shift กับตัว Aegis of Blessing นะครับ ยิ่งปรับเยอะพระยิ่งโกงถ้าให้เปรียบเทียบเลยนะถ้าจะ buff พระให้โหดนะคือแบบมันจะโหดทะลุอวกาศมากเพราะหนึ่งเลย skill มันไวสองมี skill buff สามมี skill heal แม่งเป็นอะไรที่ god มากลองจีให้ปรับพระให้ god god ดูดิมึงเอ้ยอาชีพอื่นไม่ได้เกิดนะครับก็ ที่ปรับมาก็จะมี skill นี้นะครับ skill ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับให้เชื่อมมากกว่าเดิมนะครับจะมี skill นี้นะครับให้เชื่อม skill นี้เชื่อมนะครับเพิ่มเชื่อมนะครับส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเล่นพระพากันอยู่แล้วนะครับสำหรับเอ่อแลน skill ร้อยหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็ถ้าอยากจะเล่นเล่นได้ไหมเล่นพระหลบก็ได้นะครับเข้าไปปั่นเพราะว่าพระเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่เดียว sup อย่างเดียวไงมันจะป่วนก็ได้นะครับเข้าไปป่วน carry ก็ได้ป่วนหมัดก็ดีเออนะครับก็ได้เหมือนกันสำหรับแลนเลดี้เนาะก็อย่างที่บอกนะครับเซอร์ไพรส์จริงๆคือปรับแม่งทุกอาชีพเลยเออกูก็งงเหมือนกันไม่รู้จีเขาคิดอะไรอยู่ rework แอนิเมชันก็ดีปรับให้แอนิเมชันมันไวขึ้นก็ดีปรับให้ skill ไกลก็ดีนะครับก็เรื่องการฟงการฟาร์มอะไรตรงนั้นก็เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ออกไปในกลุ่มทีว่าเซิร์ฟแลนเลดี้ของเราว่าตึงแค่ไหนนะครับมาสปินได้เกิดแล้วเว้ยนูพากูได้ยิงแน่ได้ลั่นหน้าแน่เจอกันสามทุ่ม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ของแรนนะครับไปแล้วทุกคนแลนเลดี้ไปแล้วบ๊ายบาย